สวัสดีครับผมโฮ FordteamZ นะครับวันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen สี่ ประตูรุ่นที่ขายดีนะตอนนี้เลย นั่นก็คือรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตูนะครับผมมาในพร้อมกับเครื่อง สองจุดศูนย์ และเกียร์ออโต้ และชุดแต่งชุดนี้เราเซ็ตให้กับคุณลูกค้าโดยการใช้เงินออกรถหลักหมื่น หรือนะครับ ผ่อนนะครับค่างวดอยู่ที่ไม่เกิน หมื่น ก็มีโปรโมชั่นแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเหมือนกัน ชุดแต่งชุดนี้เรามีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับ เริ่มต้นด้านบนตัวนี้เราใส่สกู๊ปของตัวนะครับ Raptor นะครับผมที่เล่นโทนสีดำด้านตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีดำเงา และใส่อะคริลิกเพิ่มนะครับคำว่า Ranger ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ และส่วนกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราเอ่อต้องบอกว่าถอดของเก่าออกไป แล้วใส่กระจังหน้าของตัว Raptor ที่เล่นโทนสีดำด้านตัดกับตัวสีรถที่เป็นดำเงา พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดตัวนี้เราเล่นเป็นสีเหลืองนะนะฮะถ้าหลาย ๆ ท่านไม่ชอบสีเหลืองก็สามารถเลือกเป็นสีขาวสีดำเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวข้อไฟหน้าเราก็ใส่นะครับเป็นกิมมิคเล็ก ๆ นะครับ ตัดกับสีรถนะครับ เพื่อให้ดูเข้ากับตัวกระจังด้านหน้าก็คือเป็นสีดำด้านนั่นเอง แต่ไฟวิ่งกลางวันของตัวรุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล เอส มีอยู่แล้วนะนะครับเป็นไฟวิ่งกลางวันตัว C-Cat นะครับผม ตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับเราสตาร์ทรถนะครับผมสตาร์ทรถเสร็จแล้วก็จะมีขึ้นนะครับสามจุดกับตัวที่เป็นไฟ C-Cat ด้วยนั่นเอง ส่วนตัวนะครับการกันชนด้านล่างนะครับ เราถอดของเก่าออกไปก็คือ turn ไปนั่นแหละครับ และเราก็ใส่กระจังกับตัว กันชนด้านหน้านะครับของตัว Raptor ตัวนี้จะเป็นงานแยกชิ้นกันนะครับผมและเล่นโทนสีที่เป็นดำเงาตัดกับสีดำด้านนั่นเอง สังเกตง่ายๆครับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ก็จะมีหูลากจูงข้างซ้ายข้างเดียว ถ้าเป็นตัวสปอร์ตก็จะมีตัวหูลากจูงคู่เลยครับคู่หน้านั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านข้างนะครับ ตัวซุ้มล้อตัวนี้เรานะครับให้เป็นขนาดจริงๆแล้วต้องบอกว่า ห้า นิ้วก็ได้นะครับ เป็นขนาดเล็กแต่จะเป็นงานแยกชิ้นกันเห็นไหมครับ จะเป็นงานแยกชิ้นกันเล่นสีดำด้านนะครับผม นะครับเพื่อให้ดูตัดกับตัวรถนั่นเองนะครับผมส่วนตัวล้อแม็กเนาะของเดิม เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้เรา turn เข้าไปเลยครับ แล้วเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ออฟเซ็ตศูนย์นะครับผม เป็นของนะครับ Oasis เลยตัวนี้นะครับผม Oasis รุ่นนี้จะเป็นเมกานะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ Offset ศูนย์ พร้อมกับการรับประกันโครงสร้าง ห้า ปี และตัวสีนะครับลอกล่อนนะฮะสามปีนะครับ ต้องไม่เกิดจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้เราจะมีประกันคุ้มครองตัวล้อแม็กให้ด้วยนะครับ เคลมได้นะครับทั่วประเทศเลยนะครับผม พร้อมกับตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าเลือกซีรีส์ยางที่เป็น สามสามศูนย์คูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ และตัวนี้นะครับไม่ใช่ อาร์ ที ไม่ใช่ เอ็ม ที แต่เป็น เอ ที นั่นเอง ดอกยางก็จะดู เรียบๆขึ้นมาหน่อยนั่นเองนะครับผมเนาะพร้อมกับตัวปีกนกนะครับ ที่เรา ถอดออกแล้วเปลี่ยนเป็นของปีกนกที่เป็นปรับอิสระ และเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงยกหน้า สอง นิ้วหลัง สอง นิ้วด้วย สังเกตความสูงเห็นไหมนะฮะความสูงตัวนี้ก็จะสูงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะผม ส่วนด้านข้างก็จะมีพวกเบ้ามือจับกันสาดนะครับ แล้วก็ราวหลังคาที่เป็นสีนะครับดำล้วนนะครับผม แล้วก็ตัวข้อฝาทางมันตัวนี้ กิมมิคเราเล็กๆ เราใส่ให้กับคุณลูกค้าพร้อมกับสติกเกอร์นะครับมีลายให้เลือกด้วย แล้วก็ roll bar ของตัว Outlander ที่มีไฟถอย แอล อี ดี กับไฟเบรกด้วยนะครับนะฮะส่วนตัวด้านหลังตัวนี้สังเกตไหมครับว่าไฟเดิมไม่ใช่ไฟแบบนี้นะ ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟ Full แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้านะครับผมพร้อมกับชุดครอบไฟท้ายนะครับที่เป็นสีดำด้านนะฮะและครอบโลโก้ตัดสีดำด้านตัดกับตัวอักษร FORD ที่เป็นสีดำเงาและอะคริลิกนูนๆแบบนี้เลยนะครับของตัว Ranger เพิ่มเติมให้ด้วยเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ เพิ่มความเท่และก็ความสวยงามเข้าไปนั่นเอง หากคุณลูกค้านะครับท่านใดสนใจอยากจะได้ชุดแต่ง Raptor สไตล์เมกาออฟโรดแบบนี้นะครับผมก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า หรือ add ไอ ดี ไลน์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ยังไงก็ฝากชุดแต่งนะครับ Raptor นะครับคันนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ